นี่ครับ ผลไม้ป่าพี่น้อง สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกผู้ทุกคนนะครับบัวจะรับชมจากทางไกลทางไกลนะครับผมครับมาพบพอกันกับหนุ่มน้อยปฏิทินบ้านนาคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยแล้วครับผมครับมื้อนี้หนุ่มน้อยพาขึ้นโคกเขาป่าพี่น้อง มาหาเลาะเก็บผลไม้ป่าครับผม ผลไม้ตามฤดูกาลนะครับ คิดอยากผสมสันละพี่น้อง มาหาผลไม้ป่าไปกินพี่น้องครับ เดี๋ยวไปทารุณหาชมน้ำกันนะครับ ว่าหนุ่มน้อยสิพาไปเก็บผลไม้ป่าผลไม้นั่นคือหยังพี่น้อง เดี๋ยวไปเมืองน้ำกันเลยนะครับผม ครับผมครับมาฮอดแล้วนี่ครับผม ผลไม้ป่าที่หนุ่มน้อยสิพามาเมืองพี่น้องมาเก็บ ครับ นี่หน่วยของเพิ่น มีไผหูจักแหน่ครับผม ผู้ใดเคยกินแหน่ครับ ก็คืออิหยัง ครับ นี่ นี่คือบักเดือไก่ครับผมบักเดือไก่ครับ นี่ครับ ว่าเพิ่นจะเป็นแบบนี้พี่น้อง หักมาเลย เอาไปตำสมนะครับผม ครับผมนี่ครับ ต้นบ่สูงปานใดนะครับนี่ ยืนเก็บเลยพี่น้องเดี๋ยวหนุ่มน้อยหักลงมาให้เบิ่งครับ ครับผม อาดหน่วยเป็นพวงอยู่พี่น้อง เป็นดกอยู่นะครับนี่ เสร็จตะกร้าเลยครับ บักเดือไก่ครับผม ครับหักเอาแบบนี้เลยครับ อยู่บ่สูงนะครับ บ่ต้องใส่ไม้ต่อยพี่น้อง แต่ว่าไม้ต่อยนี่ หนุ่มน้อยก็ เตรียมมานำคือกันเลยพี่น้อง ครับเอาไปตำส้มพี่น้อง ของกินบ้านๆครับ ผลไม้ตามฤดูกาลครับผมหนึ่งปีมีเพียงหนึ่งครั้งนะครับ หน่วยสุกเพิ่นจะหอมหวานครับพี่น้องแซ่บครับผม แต่ว่าตอนนี้เพิ่นบ่ทันสุกนะครับ หักมาเป็นงาแบบนี้เลยพี่น้องมึง คุณนะ บักเดือไก่เด้อครับผม นี่ครับผลไม้บ้านๆพี่น้อง ครับตัวมันสูงเท่ากับต้อยเอาครับผม ครับ ตัวสูงกับต้อยเอาครับ ครับ คุณนะ มึงครับ หน่วยเป็นหวีเป็นพวงเลยพี่น้องมึงครับผม ครับ เก็บเศษตะกร้าคุณนะ หน่วยเป็นพวงอยู่พี่น้องเอ้ยเอาไปตำกินครับผม แซ่บๆแล้วครับมื้อนี้ หาแนวกินสมพี่น้องแก้ง่วงครับผม จังซี่ละ อยู่ตามตรงไฮ่ทุ่งนาตามโคกตามป่า กินผลไม้ตามฤดูกาลไปสละพี่น้องบักเดือไก่ครับผม เบิ่งที่ละพี่น้องต้นเพิ่นนี่ครับ ต้นกับบ่ใหญ่เป็นไหนได้พี่น้องเนี่ย ครับผม นะ แต่ว่าหน่วยเพิ่นก็ดกดกพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ เบิ่ง หน่วยเพิ่นดกอยู่เด้อพี่น้อง นะครับ เป็นหวีเป็นพวงอยู่ครับผม ครับ หักเอาเลยพี่น้อง เอาไม้ดึงลงมา ครับ ครับ ต่อยเอาอยู่สูงพี่น้อง ครับผม นี่ครับ เป็นพวงเลยพี่น้องเอ้ยพูนนะ นะครับตัวนี้พี่น้องเอ้ยพวงใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย นะครับ โอ้ยพูน โอ้พูนนะครับ ได้มาเป็นพวงเลยพี่น้องพูน หน่วยเป็นหวีอยู่พี่น้องเอ้ยพูนนะ มีผู้ใดหูจักไผเคยกินแน่นะครับผม ผลไม้ป่าพี่น้อง ครับเก็บเศษตะกร้าเลยครับผม โอ้ยหน่วยเป็นหวีอยู่ครับ นะ อืม ไปครับหนุ่มน้อยพ่อพี่น้อง เอาซ้ำพ่อกินครับผม ครับกลับบ้านกันนะครับเนี่ย เตรียมตะกร้าแล้วพี่น้อง ไปครับกลับบ้านกันครับผมเดี๋ยวหนุ่มน้อยจะไปเก็บออกจากงาเพิ่นนะครับเดี๋ยวเก็บออกให้มึงครับผม มาหอดเทียงหน้าพี่น้องเทียงหน้าหนุ่มน้อยครับผม แล้วครับเด็กบ้านบ้านอีหลีเด้อพี่น้องหนุ่มน้อยนี่ อยู่ทงไห้ทงหน้าพี่น้อง เดี๋ยวจะมาเก็บออกจากงาเพิ่นพี่น้องเอ้ย ครับผม เก็บออกง่ายๆเลยพี่น้อง ใส่ถุงมือครับเพราะว่าเพิ่นมียางพี่น้อง ครับ หน่วยสุกนี่จะหวานหอมหวานพี่น้อง แซ่บครับผม แต่ว่านี่เป็นหน่วยดิบเพิ่นจะออกรสชาติ เอ่อฝาดๆเนาะครับพี่น้อง ฝาดเฟือนพี่น้องเอาไป ตำใส่บักเขือคืนพี่น้อง ตำกินส้มครับผม เก็บออกเก็บออกพี่น้องเก็บเอาแต่หน่วยมันเมื่อครับผม ครับ ผลไม้ป่าครับนี่ผลไม้ตามฤดูกาลเด้พี่น้อง ชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์นะครับฝากกดติดตามไว้ให้หนุ่มน้อยนำแน่เด้อครับจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของหนุ่มน้อยครับผม มาครับผมเนี่ย หนุ่มน้อยสิ กินให้เบิ่งพี่น้อง กินให้เบิ่ง ครับ ข้างในเพิ่นพี่น้อง ในยังอ่อนอยู่ครับ เพิ่นจะนี่เป็น เป็นยางนะครับ ในในเพิ่นจะขาวๆ ครับ นี่ครับ หนุ่มน้อยแกะให้เบิ่งข้างในครับผม นี่เพิ่นจะเป็นแบบนี้ในเพิ่นยังขาวยังอ่อนอยู่ครับผม ถ้าเพิ่นแก่นะครับในเพิ่นจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลสีดำนะครับผม เมื่อตอนเพิ่นสุกครับ นี่เพิ่นยังอ่อนอยู่พี่น้องในยังขาวอยู่ครับผม เอาไปตำเฮาก็เอาในออกนะครับ ผ่าผ่าครึ่งแล้วก็แกะในเพิ่นออก เอาไปตำครับพี่น้อง ใส่พริกใส่บักเขือคืนนะครับ หรือว่าใส่บักทันก็ได้พี่น้อง บักทันส้มนะครับผม เพื่อตัดกันนะครับ เพราะว่าเพิ่นมีรสชาติออกจะฝาดพี่น้อง ครับผม ครับ เนื้อด้านในพี่น้อง นี่ล่ะลักษณะของมันพี่น้อง บักเดือไก่ครับผม ครับนี่บักเดือไก่หนุ่มน้อยเก็บมาได้ครับผม ได้หลายพอตำอยู่นะครับผม ครับหนุ่มน้อยขอตัวกลับบ้านไปตำบักเดือไก่กินก่อนครับพี่น้อง เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ